บางครั้งเนี่ยเวลาเรามองคนคนหนึ่งเป็นธรรมชาติของมนุษย์เนาะมันจะมีสิ่งที่เราเรียกว่า stereotype หรือการมองแบบเหมาเหมาการมองแบบแบบเหมาเข่งเหมาโหลอะยกตัวอย่างเช่นกระเทยไทยไม่ตลกก็สวยก็ต้องมีสองแบบ
ค่ะอืม
ในฐานะคนที่เราจะอยู่ร่วมกันในสังคมอะเราต้องระมัดระวังให้ดีนะว่าเราไม่ stereotype คนไปทั่วๆนะครับเพราะจริงแต่ละคนเราต้องเคารพเขามากๆเลยว่าแต่ละคนก็จะมี character ที่หลากหลาย อาจจะไม่ได้ไม่สามารถจะเหมาโหลเหมาเข่งได้ขนาดนั้นนะครับในขณะเดียวกันถ้าเกิดเรา stereotype คนมากๆหรือเรามีความมองเหมาเหมาว่ากระเทยต้องตลกหรือหญิงข้ามเพศต้องตลกเท่านั้นเนี่ยบางครั้งมันทำให้เขาอึดอัดนะซึ่งบางครั้งการที่สังคมยัดเยียด character เหล่านี้เข้าไปที่ตัวเขาอ่ะมันทำให้เกิดปัญหาสุขภาพจิตมันทำให้เครียดมันทำให้กดดันได้บ้างเหมือนกันแล้วเขารู้สึกว่าก็ในเมื่อฉันไม่เป็นแบบนั้นอ่ะ แล้วฉันต้องพยายามเปลี่ยนตัวเองให้เป็นแบบนั้นเหรอมันก็กดดันแล้วเกิด ปัญหาความเครียดอาจจะนำไปสู่ซึมเศร้าอะไรหลายๆอย่างได้เหมือนกันเราถึงต้องพยายาม treat ทุกคนแบบเท่าเทียมกันทั้งหมดยอมรับทุกคนในแบบที่ทุกคนเป็นแล้วก็มองเขาในแบบที่เราอยากจะมองจริงๆเช่นถ้าเราจะจ้างงานใครสักคนนะก็ดูที่ ซี วี ดูที่ความสามารถก็ไม่ได้ดูที่เพศสภาพอย่างนี้เป็นต้น